รีวิวก่อนจัดส่งนะครับของ เสี่ยห้าวกงไก่ลาดนะครับ เจ้าของ รถดำนานะครับ รถดำนาซิ่ง อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูมุกม่วง ประมาณนี้นะครับ คันนี้จะเป็นโครงของ D-Max นะครับ มาแล้วครับกลับรถมาแล้ว อันนี้เรา เอามารีวิวให้ชมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจะเอาไปส่งนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สีชมพูมุกม่วงนะครับ ถ้าในสนใจก็ เลือกสีได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
น้องชมพูชมพูมุกม่วง อันนี้เป็นของ
อันนี้ลูกค้านำล้อมาเองนะครับ
คัสซีดีแม็ก ความยาว 4 เมตร เครื่องคูโบต้า3สูบ
สีชมพูมุกม่วงนะครับ
อันนี้มีเพิ่มเติมพวงมาลัยไฟฟ้า 5,500 บาท
อันนี้จะเป็นเครื่อง คูโบต้า3สูบนะครับ เขาถอดเครื่องมาจากรถดำนานะครับ แล้วก็เอามาดัดแปลง พัดลมนี่ก็จะวางอยู่ข้างเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่ใส่ ก็จะมีค่าติดตั้งเพิ่มเติมนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับ หลักร้อยนะครับ ความยาว 4 เมตรนะครับ พื้นกระบะ เสริมแหนบบรรทุก ได้ประมาณ 2 ตันนะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นเรียบ ความกว้างพื้นกระบะ1.80 เมตรนะครับ สีก็ จะประมาณนี้นะครับ เงาเงาช้ำๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ 087-155-7983 นะครับ อู่ช่างที่วัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอเคครับ